ลึกลงไปใต้มหาสมุทร ยังมีโลกที่มหัศจรรย์ มีเงือกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วหนึ่งในนั้นก็มีเจ้าหญิงเงือกที่มีสิริโฉมงดงาม ถึงแม้ว่าสิอยู่ใต้ท้องทะเลอย่างมีความสุข แต่เจ้าหญิงเงือกก็รักในการสำรวจ มักสิว่ายน้ำขึ้นมาเล่นบนผิวน้ำอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าพระราชาเงือกสิห้ามก็ตาม มื้อหนึ่งเจ้าหญิงก็ได้ลอยน้ำขึ้นมาเล่นเป็นปกติ แล้วมื้อนั้นก็เกิดเหตุบ่คาดฝัน มีพายุลมรุนแรง เจ้าหญิงก็แนมไปเห็นเรือที่กำลังทรงตัวอยู่กลางทะเลท่ามกลางพายุ แล้วเรือลำนั้นก็ไปชนกับโขดหิน เฮ็ดให้คนบนเรือและก็ลูกเรือกำลังสับสนวุ่นวาย เฮ็ดให้เจ้าชายกระเด็นตกลงมายังทะเล เฮ็ดให้เจ้าหญิงแนมเห็น เจ้าหญิงก็ได้ลอยน้ำไปหาเจ้าชาย แต่ว่าเงือกก็มีกฎห้ามว่าห้ามมนุษย์เห็นหน้าเงือก แต่เจ้าหญิงก็บ่ได้สนใจ พาเจ้าชายขึ้นมาอย่างมาฝั่งอย่างปลอดภัย ในระหว่างที่เจ้าหญิงรอให้เจ้าชายฟื้นขึ้นมา เจ้าหญิงก็ได้ร้องเพลงให้เจ้าชายฟัง ท่านเจ้าขา วันนี้ข้าขอพลังในการช่วยชีวิตคนรักได้ไหม และแล้วบ่โดน เจ้าชายก็ได้ฟื้นขึ้นมา ได้สบตากับเงือกน้อย เฮ็ดให้ทั้งสองตกลงรักกัน ตกหลุมรักอย่างฉุดขึ้นมาก็บ่ได้ แต่แล้วบ่ทันโดนก็มีเสียงคนแล่นมา แล้วก็เว้าขึ้นว่า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ปลอดภัย เจ้าหญิงเงือกที่หลบอยู่หลังก้อนหินก็รู้ได้ทันทีว่า ผู้ชายที่เจ้าของตกหลุมรักก็คือ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าชายแห่งเมืองมนุษย์ กลับไปใต้ท้องทะเล เงือกน้อยก็บ่สามารถหยุดความคิดถึงเจ้าชายได้เลย เฮ็ดให้ต้องหาทุกวิถีทางสิได้กลับไปพ้อเจ้าชายอีกครั้งหนึ่ง และแล้วเจ้าหญิงเงือกก็ได้เดินทางไปหาแม่มดยังถ้ำที่มืดแล้วก็น่ากลัว ได้ยินเสียงแม่มดหัวเราะ แล้วแม่มดก็เว้าขึ้นว่า เจ้าหญิงเงือกผู้น่าสงสาร เสียงหัวเราะแม่มดก็แหลม แม่มดก็ทักขึ้นมาทันทีว่า ข้อยสิเอาขาให้เจ้าก็ได้ แต่ว่าเจ้าสิต้องเอาเสียงอันไพเราะของเจ้าไว้ให้ข้อยเดะ เงือกน้อยก็ได้ตอบตกลง เพราะว่าจั่งใดเงือกน้อยก็หยุดความคิดฮอดเจ้าชายบ่ได้ เงือกน้อยพอได้ขามาแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมาก ก็ได้ลอยน้ำขึ้นมาอย่างสุดกำลัง แต่ว่าเธอก็ได้ออกแรงไปเบิดแล้ว เฮ็ดให้สลบอยู่ชายหาด ดวงดีที่เงือกน้อยก็ได้มาพ้อกับเจ้าชาย แต่ว่าเจ้าชายได้ถามไปแค่คำเดียว เจ้าเป็นไผ เงือกน้อยก็ลืมตาเบิ่งเห็นหน้าเจ้าชายก็ดีใจ แล้วก็ได้สลบไป ในระหว่างนั้นเจ้าชายก็ได้ครุ่นคิดว่า แม่หญิงเป็น แม่หญิงคนนี้เป็นไผ แต่ว่าหน้าก็คุ้นคุ้น หรือว่าอาจสิเป็นแม่หญิงที่เคยช่วยชีวิตเราไว้ก็ได้ เจ้าชายก็เลยพาเจ้าหญิงกลับไปในวัง แต่ว่าถึงแม้สิถามความจั่งใดเจ้าหญิงก็บ่สามารถตอบเจ้าชายได้ แต่ว่าเจ้าชายก็รักเจ้าหญิงขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกมื้อ เพราะว่าเห็นเป็นหมู่สนิท มีอิหยังก็สิมาคอยเว้ามาเล่นนำเจ้าหญิงอยู่เสมอเสมอ แต่ความสุขของทั้งสองก็อยู่ได้บ่โดน เพราะว่าแม่มดที่คอยสอดแนมเงือกน้อยก็รู้สึกอิจฉา แค่เสียงอันไพเราะของเงือกน้อยก็คงสิบ่พอ เพราะว่าแม่มดก็ต้องการเจ้าชายนำ ดังนั้นแม่มดก็เลยตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าสิเดินทางมาหาเจ้าชาย แล้วก็บอกความจริงว่าเป็นแม่หญิงที่ช่วยชีวิตเจ้าชาย พอมาฮอดพระราชวัง แม่มดก็ได้ขอเข้าพบเจ้าชาย แล้วก็บอกว่า ข้อยคือแม่หญิงที่ช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้ เจ้าชายก็ดีใจ แล้วก็ได้ขอแม่มดแต่งงาน พอเงือกน้อยรู้ข่าวก็รู้สึกว่าเสียใจแรง รู้สึกสิตรอมใจ ร้องไห้สะอึกสะอื้นปานหัวใจสิแตกสลาย และแล้วก็สิฮอดมื้ออภิเษกสมรสแล้ว แม่มดก็ได้ย่างมาเยาะเย้ย เงือก แล้วก็หัวเราะอย่างมีความสุข หัวเราะเยาะเย้ยใส่ แม่มดก็ดีใจเพลิดเพลินหลาย จนลืมไปว่าบันไดมันมีหลายขั้น เฮ็ดให้สะดุดชุดแต่งงาน แล้วก็ล้มลง ขวดที่ใส่เสียงของเจ้าหญิงเงือกที่ห้อยอยู่คอแม่มดก็ได้แตกสลาย แล้วเสียงก็ได้กลับมาหาเจ้าหญิงเงือก และตอนนั้นเอง เจ้าหญิงก็ได้ร้องเพลงที่เป็นเพลงเดียวกับมื้อที่ช่วยชีวิตเจ้าชายเอาไว้ พอเจ้าชายได้ยินก็รู้สึกตื่นจากภวังค์ที่ถูกแม่มดสะกดให้รัก แล้วมนต์ของแม่มดก็ได้แตกสลายไป แม่มดก็ได้หายไปในกลุ่มควัน เฮ็ดให้เจ้าชายเป็นอิสระ แล้วก็สามารถแต่งงานกับเจ้าหญิงที่เป็นผู้ที่รักที่แท้จริงของเจ้าชาย ทั้งสองคนก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข ปกครองเมืองอย่างเมตตาและยุติธรรม เฮ็ดให้คนในเมืองต่างรักทั้งสองคน ถ้าไผมักนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เม้นให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายหลายทุกคน สวัสดีจ้า